คนที่บอกว่ามาทานโอ้กะจู๋แพง เพราะเขาอาจจะในหัวเขาอาจจะคิดว่าเอ้ยมันเป็นสลัดมันเป็นผัก แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่โอ้กะจู๋ก็คือส่งมอบทั้ง quality tasty healthy ครบอีก ห้า ปีข้างหน้าเราก็มองว่าเออเราอยากจะเป็น top of mind brand จริงๆ ไม่ใช่อีก ห้า ปีหรอกภายในปีหน้าเนี่ยเราอยากจะเป็น top of mind brand หมู่เฮาเนี่ยเป็นคนเราอันเชียงใหม่ แล้วเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยทุกวันนี้เราก็ภูมิใจนะที่เราสามารถทำให้แบรนด์หนึ่งแบรนด์ใน local brand สามารถเติบโตมาได้ถึงทุกวันนี้
จุดเริ่มต้นของบริษัทปลูกผักเพราะรักแม่ค่ะมีที่มาที่ไปยังไงบ้างอะคะ
จุดเริ่มต้นจริงๆเลยก็คือผมกับโจ้เนี่ยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยมมต้นนะครับแล้วก็เราได้มีโอกาสไปดูงานวิชาแนะแนวที่มหาลัยเชียงใหม่โรงเรียนพาไปเขาก็พาไปดูว่าแบบเอ้ยถ้าเราเข้าไปคณะไหนเนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างด้วยความที่พื้นเพเราครอบครัวเราก็เป็นทำเกี่ยวกับเกษตรกรรมอยู่แล้วนะครับแล้วก็คุยกันเล่นๆว่าแบบเอ้ยถ้าในอนาคตเราสามารถหาอะไรทำที่แบบเป็นเกี่ยวกับเรื่องเกษตรด้วยกันน่ะก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีนะโจ้ก็เลยตัดสินใจไปเรียนคณะเกษตรแล้วผมก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องการตลาดก็เลยเป็นที่มาว่าเราเริ่มปลูกผักถ้าเราแบบไปเดินตลาดเราอยากจะไปซื้อผักอะไรสักอย่างหนึ่งให้แบบคนที่บ้านทานอะไรเงี้ยเราก็คงไม่กล้าจะซื้อผักที่แบบมันมียาฆ่าแมลงกับสารเคมีนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าแบบเอองั้นเราควรจะปลูกเป็นแบบอินทรีย์ดีกว่าก็เลยเป็นที่มาของชื่อบริษัท
แล้วคือปลูกผักเพราะรักแม่ค่ะตอนนี้คือทำธุรกิจอะไรอยู่แล้วก็แบ่งโครงสร้างรายได้เนี่ยยังไงบ้าง
จริงๆต้องบอกว่าณตอนนี้ของเราอะครับแบ่งออกเป็นสองโมเดลก็คืออันแรกเนี่ยก็เป็นภายใต้แบรนด์โอ้กะจู๋อันที่สองก็จะเป็น New Business ซึ่งตัวภายใต้แบรนด์โอ้กะจู๋ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ Channel Channel แรกก็จะเป็นตัว Full Service Restaurant เลยก็คือเป็นเหมือนเป็นร้านนั่งทานปัจจุบันมีสามสิบหกสาขาครับมีสองที่ในเชียงใหม่สี่ที่ที่ภาคตะวันออกแล้วก็หนึ่งที่นครปฐมที่เหลือก็จะเป็นกรุงเทพหมดเลยแล้วก็ Channel ที่สองก็จะเป็นผ่านตัว Delivery แล้วก็ Kiosk ซึ่งตรงโมเดลนี้เกิดขึ้นในช่วงโควิดปัจจุบันก็มีอยู่ประมาณ สาม สี่ แห่งครับแล้วก็ Channel ที่สามก็จะเป็น Café Amazon ซึ่งอันนี้ก็คือเราร่วมมือกับ Amazon เราส่งตัว Product เข้าไปประมาณ แปด เอส เค ยู ปัจจุบันเราส่งอยู่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ สาขาแล้วก็ Channel สุดท้ายก็จะเป็น Supermarket ซึ่ง Supermarket เนี่ยก็จะเป็นผักที่เราปลูกเองด้วยบางส่วนและบางส่วนก็คือเป็นผลผลิตที่เราได้จากการส่งเสริมเกษตรกรอะไรเงี้ยครับส่วนโมเดลที่สองก็จะเป็น New Business New Business ปัจจุบันเรามีอยู่สองแบรนด์ก็คือ Ohkajhu Wrap and Roll ปัจจุบันมีหนึ่งสาขาอยู่ที่ M Sphere แล้วก็อันที่สองก็จะเป็น Oh Juice ปัจจุบันมีหกสาขาครับ ผม มองว่าเราเริ่มมาจากคนที่ปลูกผักแล้วเราก็มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้เรามีความตั้งใจที่จะส่งมอบในเรื่องของ quality ให้กับคุณลูกค้าในขณะเดียวกันเรามีแปลงผักแล้วเราก็ยังมีหน้าร้านด้วยก็เหมือนกับว่าเรามีทั้งต้นน้ำแล้วก็กลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำแล้วเราเหมือนครบวงจรนะครับลูกค้าก็ที่มาทานก็เชื่อมั่นได้ว่าโอ้กะจู๋ก็คือส่งมอบทั้ง quality tasty healthy ครบมันไม่ได้แบบมีทุกคนที่จะทำเหมือนเราได้อาจจะต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งบางคนอาจจะปลูกผักอยู่แล้วหรือบางคนอาจจะแบบปลูกผักด้วยเปิดร้านอาหารด้วยแต่ว่าความยากก็คือในเรื่องของการสเกลอะไรอย่างเงี้ยครับคนที่บอกว่ามาทานโอ้กะจู๋แพงเพราะเขาอาจจะในหัวเขาอาจจะคิดว่าเอ้ยมันเป็นสลัดมันเป็นผัก แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เมื่อก่อนก่อนที่เราจะทำเราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราไปกินร้านสลัดกับเราไปกินร้านสเต็กอะถ้าสลัดเยอะๆกับเนื้อเยอะๆเราชอบอะไร ทุกคนก็จะตอบว่าชอบเนื้อเยอะๆสิใช่ไหมแต่ตอนนี้เรามองว่าเอ้ยสิ่งที่เราให้มันเป็นเรื่องของ quality และ healthy healthy ยังไงเราอยากให้ทุกคนได้ทานผักออร์แกนิกก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยทำไมผักเราถึงแบบเยอะแล้วผมก็เชื่อว่าเทรนด์ผู้บริโภคก็ปัจจุบันก็เริ่มยอมจ่ายในในเรื่องพวกนี้เพราะเขาก็ทุกคนหลังจากผ่านโควิดมาทุกคนเริ่ม concern ในเรื่องของสุขภาพเยอะมากขึ้นมากๆครับสังเกตได้เลยจากตัวเลขที่เข้ามาใช้บริการเราหรือว่าแบบเวลาเราเปิดที่ไหนอะไรเงี้ยลูกค้าก็จะแบบให้การตอบรับแล้วส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเออชอบมากชอบผักที่นี่ชอบอะไรเงี้ยครับ
แล้วพวกแบบสภาพอากาศแปรปรวนหรืออะไรเงี้ยมันทำให้เราเกิดการแบบขาดแคลนวัตถุดิบบ้างไหมแล้วเราจัดการยังไงบ้างอะคะ
อืม ต้องบอกว่าในอดีตเราเจอปัญหานี้ครับตั้งแต่อย่างเช่นช่วงปีห้าสี่เราก็เจอเรื่องอุทกภัยแต่ว่าหลังจากตอนนั้นเราก็เริ่มมีการเก็บสถิติว่าในแต่ละเดือนเนี่ยยิวผักมันจะเป็นประมาณไหนได้ผลผลิตประมาณไหนคือเรามี Data ตรงนี้เราก็จะวิเคราะห์ว่าเอ้ยในช่วงนี้ยิวผักมันต่ำเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องแพลนการผลิตเพิ่มเข้าไปซึ่งปัจจุบันต้องบอกว่าเออเราไม่มีผลกระทบทางด้านเรื่องนี้แล้วเพราะเราได้มีการเตรียมความพร้อมมาระดับหนึ่งแล้ว
เงินระดมทุนครั้งนี้อะค่ะเราเอาไปใช้เรื่องอะไรบ้าง
เอ่อเราแบ่งออกเป็นอยู่ประมาณ สามสี่ หมวดหลักๆหมวดแรกเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของการขยายซึ่งคิดว่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราจะใช้ไปกับการขยายทั้งในส่วนของตัวโอ้กะจู๋เองแล้วก็ New Brand ต่างๆ New Business ต่างๆที่ณตอนนี้มีอยู่แล้วรวมถึงในอนาคตด้วยนะครับที่คุยกันกับทีมไว้เลยนะครับภายในปีเจ็ดหนึ่งนะครับเราตั้งเป้าว่าเราจะเปิดตัวโอ้กะจู๋เนี่ยอยู่ที่ประมาณหกสิบเจ็ดสาขาในขณะที่ตัว New Business ก็คือ Wrap Roll Oh Juice เนี่ยรวมกันน่าจะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเราค่อนข้างได้รับ concern มาว่าเอ้ยอย่างตัวโอ้กะจู๋เองเนี่ยมันมันสามารถที่จะเปิดได้ถึงขนาดนั้นเลยไหมอันนี้ก็ต้องบอกเรียนตามตรงว่าที่ผ่านมาเรา ในกรุงเทพเราจะเน้นเป็น Community Mall กับ Standalone ค่อนข้างเยอะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเพิ่งมีโอกาสได้เข้าตัว Department Store หรือตัวตัวห้างสรรพสินค้า ก็ต้องบอกว่ามันก็ยังมีโอกาสอีกเยอะที่เราจะขยายได้ในกรุงเทพรวมถึงต่างจังหวัดนะครับ ปีนี้เรามีแผนที่จะไปทางภาคอีสาน แล้วก็ปีหน้าเราอาจจะมีไปภาคใต้ เพราะฉะนั้นเราเราเชื่อมั่นว่าโอกาสสำหรับตัวของเราเองเนี่ยมันยังมีอีกเยอะมากครับสำหรับตัวโอ้กะจู๋เอง
อันนี้อยากให้พูดถึงแบรนด์ใหม่ที่จะออกมานิดนึงค่ะ มันจะฉีกจากเดิมไหม หรือว่ามันน่าจะเป็นออกมาประมาณรูปแบบไหนอะคะ
แบรนด์ใหม่ที่เราออกมาเรื่อยๆนะครับ เรามีอยู่ประมาณสี่ framework หลักๆ ที่เราจะใช้ในการคิดตัวแบรนด์ใหม่ออกมา อันที่หนึ่งเลยต้องเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจเรา ธุรกิจเดิมเราก็คือโอ้กะจู๋ อันที่สองก็คือตลาดมันต้องแบบมีตลาดที่ใหญ่พอที่แบบเราอยากจะลงไป แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยก็คือเราต้องสามารถสร้างความแตกต่างจากสิ่งที่มันมีอยู่แล้วในตลาดได้ และข้อสุดท้ายเลยคือเราต้องใช้ resource ที่เรามีอยู่แล้วนะอันนี้ก็คือเป็น framework ที่เราคิดในส่วนของ Wrap and Roll ก็ดีหรือ Oh! Juice ก็ดี แล้วก็ในส่วนของ Improvement อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็จะเป็นในเรื่องของระบบฟาร์มของเราที่เราจะพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อมาเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตรวมถึงผลผลิตที่จะได้มากขึ้น ปัจจุบันเนี่ยเราปลูก สามร้อยแปดสิบ ไร่เนี่ยเราได้อยู่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่น ตันต่อปี ซึ่งอันนี้ไม่ได้เต็ม cap พื้นที่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าการปลูกมันก็มี season เนาะหน้าหนาวเราอาจจะไม่ได้ใช้เต็ม cap แล้วตัวเทคโนโลยีที่เราได้ prototype มาแล้วตอนนี้ที่เราใช้อยู่ ซึ่งปัจจุบันเราใช้ตัวเทคโนโลยีใหม่ของเราเนี่ยอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการปลูกทั้งหมดของเรา ส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นแบบเดิมอยู่ แต่ว่าถ้าเรา raise fund รอบนี้มาได้เราเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนในระบบตัวนี้ครับเพื่อเพิ่มทำให้มันเป็น full scale มากขึ้น เราก็จะเปลี่ยนกัน เราก็จะปลูกด้วยวิธีการใหม่เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปลูกแบบเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรามีความเชื่อมั่นว่ามันจะเพิ่มผลผลิตให้เราได้สามเท่าของเดิมที่มีอยู่ โดยที่ใช้พื้นที่เท่าเดิม ภายในกลางปีหน้าอะไรเงี้ยก็คือว่าน่าจะเป็นระบบ full scale ทั้งหมดครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราจะไปขยายครัวกลางที่กรุงเทพต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยครัวกลางที่กรุงเทพเราทำอยู่ประมาณ สาม กิจกรรมหลักก็คือเป็นส่วนหนึ่งก็คือที่เราทำ support Café Amazon ส่ง Café Amazon อันที่สองก็จะเป็นเบเกอรี่อันที่สามก็จะเป็นเค้กแล้วก็จริงๆเราก็มี new product อื่นๆเป็น healthy snack อื่นๆที่เรากำลังอยู่ในการ อาร์ แอนด์ ดี นะครับแล้วตอนนี้เรา utilize พื้นที่อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วมันค่อนข้างเต็ม cap แล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราสามารถที่จะสร้างครัวกลางแห่งใหม่ที่กรุงเทพเนี่ยเพื่อทำกิจกรรมนี้รองรับในการเติบโตไปข้างหน้านะครับอีก สาม ปี ห้า ปีเนี่ยก็คิดว่าเราอาจจะต้องลงทุนตรงนี้ในขณะเดียวกันเราก็อาจจะพิจารณากิจกรรมใดที่เราทำอยู่ที่ครัวกลางเชียงใหม่แล้วมันสามารถ move มาทำที่กรุงเทพแล้วประหยัดในเรื่องของค่าโลจิสติกก็ดีหรืออะไรต่างๆก็ดีเนี่ยเราก็อาจจะพิจารณาย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน
สัก สามถึงห้า ปีเป็น vision กว้างๆก็ได้ว่าพี่อู๋วางแผนว่าจะขยายอาณาจักรนี้ยังไงต่อบ้างอะค่ะ
ตั้งแต่เริ่มเลยเราเป็นการเติบโตแบบทีละ step เนาะแบบ organic growth ผมก็มองว่าเราไม่สามารถที่จะแบบปีนี้ฉันจะเปิดแบบสี่ สิบ ห้าสิบ สาขาได้อะไรเงี้ยโอเคแน่นอนธุรกิจมันต้องมีการเติบโตอยู่แล้วเราก็ต้องขยายอยู่แล้วทั้งแบรนด์ใหม่แบรนด์เดิมแต่ว่าเราก็อาจจะเติบโตเป็นแบบ quality growth มากกว่าอีกห้าปีข้างหน้าเราก็มองว่าเออเราอยากจะเป็น top of mind brand จริงๆไม่ใช่อีกห้าปีหรอกภายในปีหน้าเนี่ยเราอยากจะเป็น top of mind brand ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามโอจู Oh Juice หรือว่า Wrap and Roll นะครับสิ่งที่เราต้องการให้คุณลูกค้าได้เข้าถึงเราต้องการที่จะกระจายให้ลูกค้าเข้าถึงได้ง่ายมากไม่จำเป็นต้องไปโอ้กะจู๋ก็ได้สามารถทานโบ Wrap and Roll ได้ไม่จำเป็นต้องไปโอ้กะจู๋ก็สามารถทานสมูทตี้ได้
อยากรู้ว่าทำไมนักลงทุนนะคะต้องมาซื้อหุ้นของ OKJ ด้วยอะค่ะ
ต้องบอกขออนุญาตพูดไปคำเมืองกันนะต้องบอกว่าเฮาหมู่หมู่เฮาเนี่ยเป็นคนเราอันเชียงใหม่แล้วเฮามีความรู้สึกว่าเอ้ยทุกวันนี้เฮาก็ภูมิใจนะที่เฮาสามารถทำให้แบรนด์หนึ่งแบรนด์ใน local brand สามารถเติบโตมาได้ถึงทุกวันนี้เฮาก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราเข้าตลาดมาเนี่ยเราสามารถได้เงินมาหนึ่งก้อนต่อยอดธุรกิจได้ก็อย่างที่บอกว่าเราก็ต้องโตแบบมีในเรื่องของคุณภาพเป็นตัวนำอยู่แล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับฝากพี่ๆนักลงทุนตัวเองครับผม